มันไม่ได้ดอนบอกว่าชัด
เป็นพยาบาลครับ
หูโน้นนั่นมา
ไปเป็นไผแล้วมื้อนี้
ดูเดือดอยู่ครับดูเดือดดูเดือด
นี่อันนี้ดีครับเทียด
ฟังโน้ตน้ำเด้อ
เป่าให้แตกกันนะ แตกแผดๆมาเลย อ่ะรอบมันก็ได้
มันไม่แผดเลยอ่ะมันไม่แผดเลยอ่ะ โทนเดิมหายไปไหนอ่ะทหารไปอีกครั้งครับผมลูกพี่สู้ๆครับ กำลังแกงกัน สับไปรุ่นทุกวันนี้เขาเอิ้นว่าแกงว่าสัน แกงบ้านข่อยเห็นแต่มีอีแม่ตำคาตะไคร้ใส่หลายแล้วเหาะประเดี๋ยวพวกมัน ที่จริงมันแล้วเหรอครับ โอ้มือแห้งว่ะ
ตอนนี้ก็ เสร็จไปแล้วแต่วง แต่วงนะครับกับแต่วงอันใหญ่ๆ ที่มันชักได้ นะครับก็เสร็จแล้วต่อไปก็คือเป็น
ซอ
คุยเพียงอไปคุยปักเป็ด
คุยปักเป็ด
นะครับในการ เป่า ครับ
อะไรนะพี่อะไรนะ
ยังจะถ่ายอีก น่าจะปล่อยให้เขาหยุดพูดไปนานแล้ว
ไม่ต้องหาสาครับแถวนี้มีแต่สั่ง
กับน้อง
ใช่น้อง